ครับนี่ นี่ นี่เห็นไหมครับ การทำประตูแบบขั้นเทพ งานจบไม่ปวดหัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามุมมันได้ไหมนะครับ เลเซอร์นะครับ เราใช้เลเซอร์จับ เป๊ะ อย่างนี้ยังไงประตูก็ต้องเข้าครับ
ไม่เข้าครับ
นี่
บานมาพร้อมเนาะ
ช่างทอง
อันนี้ไม่เข้าครับ
งานจบ ไม่ปวดหัว
บ่บ่บ่ไม่นอกมันน่ะรักกับ
นี่ เอฟ ซี การแก้ไขนะครับ ถ้าว่าเรา มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะครับ งานจบไม่ปวดหัวช่างทอง
กระเบื้องไม่แตกนะ
กระเบื้องไม่แตกด้วยนะครับ เอฟ ซี เมื่อเราติดกระเบื้องแล้วปัญหาก็คือตอนแรกนี่ครับเราเราเราติดกระเบื้องอย่างสวยแล้วใช่ไหมครับ อย่างนี้ แต่ประตูเนี่ยมาทีหลัง วิธีแก้ไขบางท่านก็ วางช่างนะฮะก็จะทุบออกทางนี้หมดเลย แต่ว่าช่างนี้เขาไม่ทุบนะครับ เพื่อ save กระเบื้อง save กระเบื้องไม่ให้กระเบื้องแตก ทีนี้ตรงนี้เราก็จะโป๊ะนะครับ โป๊ะ แล้วก็ขัด แล้วก็ทาสี นะครับ จะมองไม่เห็นถึงการซ่อม เลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมี เลเซอร์นะครับ ถ้ามีเลเซอร์จะดีมาก หรือบางท่านก็ไม่มีเลเซอร์ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ประตูไว้ไม่ใช่ก็ใช้ ตลับเมตรแล้วกัน เอาให้แน่นเอาให้ดีนะครับ